ฟังเพลงบน YouTube แบบปิดพักหน้าจอวิธีใหม่ ช่วยถนอมปุ่มเปิดปิดเครื่องได้อีกด้วย เนี่ยครับ แตะที่จอหน้าจอก็ดับ แตะไปที่จออีกหน้าจอก็ติด ง่ายฟรีด้วย ไปดูกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มกันนะครับหนึ่งขอบอกข้อดีวิธีของตัวนี้ก่อนนะครับ ข้อดีของเขาก็คือเหมาะมากสำหรับคนที่ปุ่มเปิดปิดเครื่องกำลังจะเสียหรือกดเปิดปิดยากมาก ดังนั้น วิธีนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถช่วยถนอมปุ่มสำหรับคนที่ปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่ด้วยนะครับ วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนแรกให้ไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ Black Me เดี๋ยวไงลิงก์ดาวน์โหลดหนึ่งจะใส่ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด ให้เราไปที่ Floating Button ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ เครื่องบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ เขาจะเด้งไปที่หน้าการตั้งค่าของตัวเครื่องเรานะครับ ให้เราไปอนุญาตสิทธิ์การเข้าถึงของแอปตัวนี้แล้วก่อนนะครับ ถ้าเครื่องของใครไม่ถามแบบนี้นะครับ แสดงว่าใช้งานได้เลยนะครับ เราก็ไปกดที่ Start ได้เลยนะครับ กดที่ Start มันจะมีปุ่มลอยๆแบบนี้ขึ้นมา เห็นไหมครับ แบบนี้ครับ ปุ่มตัวนี้จะทำหน้าที่ปิดเปิดโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ แต่ทีนี้เครื่องบางเครื่องของท่านผู้ชมนะครับ จะต้องไปอนุญาตให้สิทธิ์การเข้าถึงของแอปตัวนี้ซะก่อนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนเกิดขึ้นทันทีนะครับ เดี๋ยวนี้จะกดไปที่ปุ่ม button เดี๋ยวนี้จะกดไปที่ปุ่มลอยๆตัวนี้ แบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราจะแตะที่หน้าจอเราตรงไหนก็ได้ หน้าจอเราก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาใช้เจ้าปุ่มตัวนี้ครับให้เป็นประโยชน์ในส่วนของการดูหนังฟังเพลงบน YouTube แบบปิดพักหน้าจอกันนะครับ วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ กดออกไปได้เลยครับนะฮะเราจะเห็นปุ่มลอยๆตัวนี้นะครับ เห็นปุ่มลอยๆตัวนี้นะครับ เราจะฟังเพลงบน YouTube แบบปิดหน้าจอนะครับ ให้เราไปเปิดที่ YouTube ครับ ที่ YouTube นะครับ เลื่อนปุ่มตัวนี้เอามาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กด YouTube ในที่นี้หนึ่งก็จะเข้าไปที่ YouTube ช่องครูหนึ่งสอนดีนะครับ เดี๋ยวหนึ่งจะสาธิตตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วหนึ่งก็กดเปิด พอเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ ทีนี้เราก็ไปกดที่เจ้าปุ่มลอยๆ ตัวนี้ครับ แตะ เห็นไหมครับว่าตอนนี้หน้าจอดับไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ
เมื่อได้ตามนี้แล้ว
ฟังแบบปิดพักหน้าจอนะครับแต่การปิดพักหน้าจอแบบนี้
กดออกมาได้เลยครับ ทีนี้เวลาที่เรา ปิดพักหน้าจออยู่นะครับ
ไม่ได้ปิดทั้งตัวเครื่องนะครับสังเกตเห็นไหมครับว่าจะมีวันที่เวลาอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะ
เราจะไม่ต้องใช้ ปุ่มเปิดปิดแล้วนะครับ เราก็แตะหน้าจอเราก็จะติดขึ้นมา
แถบตัวนี้ แต่อย่างน้อยมันก็ช่วยให้เราถนอมแบตเตอรี่มากยิ่งขึ้นนะครับ
ทีนี้เราสามารถแตะไปที่หน้าจอของเราโดยปุ่มปิดเครื่องแล้วนะครับ
แตะ
ทีนี้ยัง
นะครับ stop ก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถนำเอาแอปตัวนี้นะครับ มาช่วยในการประยุกต์ในการฟังเพลงบน YouTube แบบปิดพักหน้าจอนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับท่านที่ชอบฟัง YouTube แบบปิดพักหน้าจอนะครับ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าของใครนะครับ ปุ่มมันไม่โชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราไปเปิดที่ตัวแอปของเราครับ และให้เราไปกด stop ก่อนครับ ด้านล่างนี่ครับ กด stop นะครับ พอ stop เสร็จปุ๊บนะครับ เรากด start ปุ่มก็จะโชว์ให้เราเห็นแบบนี้ครับนะฮะทีนี้ถ้าเรากดปัดแอปทิ้ง ปุ่มก็จะหายไปด้วยเห็นไหมครับนะฮะดังนั้นเราจะต้องเปิดเจ้าตัวแอปตัวนี้ค้างไว้ด้วยนะครับ ให้เขาทำงานพื้นหลังนะครับ ก็คือกดเข้าไปที่ตัวแอปนะครับ แล้วไปที่ stop เวลาเราจะใช้งานแล้วกด start เนี่ยครับ ปุ่มลอยๆตัวนี้ก็ขึ้นมานะครับ และให้เรากดปุ่ม home ออกมาครับ เพื่อให้เจ้าตัวปุ่มเนี่ยเขาทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับนะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็ไปฟังเพลงบน YouTube แบบปิดหน้าจอได้เลยนะครับนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับข้อดีของแอปตัวนี้ก็คืออย่างน้อยๆเราก็ถนอมในการกดปุ่มเปิดปิดเครื่องครับ เวลาเราจะปิดเครื่องแล้วกดตรงนี้ เห็นไหมครับ หน้าจอดับลงไป แล้วทีนี้เวลาเราจะเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับ เราก็แตะ เห็นไหมครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถปิดพักหน้าจอฟังเพลงบน YouTube ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ